แจ้งข่าวด่วนการจ่ายเงินเยียวยาผู้ประกันตนมาตรา 39 มาตรา 40 ในเขตพื้นที่ 13 จังหวัดพื้นที่สีแดงเข้มครับรายละเอียดจะเป็นอย่างไรอัปเดตข่าววันที่ 2 สิงหาคม 64 เราไปชมพร้อมกันเลยครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผม Mainy Channel ครับคลิปนี้แจ้งข่าวด่วนสำหรับการจ่ายเงินเยียวยาผู้ประกันตนประกันสังคมมาตรา 39 มาตรา 40 ว่ามีการจ่ายเงินวันไหนนะครับหลังจากท่านผู้ชมมีข้อสงสัยว่ามาตรา 39 มาตรา 40 นั้นจะจ่ายเมื่อไหร่นะครับผมซึ่งล่าสุดจากการอัปเดตข่าววันที่ 2 สิงหาคม 64 ช่องข่าว PPTV ช่อง 36 นะครับได้ให้สัมภาษณ์นะครับโดยมีคุณนะครับสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานได้ให้สัมภาษณ์กับช่อง PPTV ช่อง 36 นะครับว่าจะมีการจ่ายเงินเยียวยาให้กับผู้ประกันตนมาตรา 39 มาตรา 40 สำหรับผู้ที่อยู่ 13 จังหวัดพื้นที่สีแดงเข้มเดิมนะครับผมโดยการจ่ายเงินนั้นจะจ่ายที่ 5,000 บาทผ่านพร้อมเพย์เลขประชาชนนะครับประมาณวันที่ 24 สิงหาคม 64 นะครับการกำหนดการออกมานี้นะครับต้องรอครม.อนุมัติอีกครั้งคาดว่าวันที่ 10 สิงหาคมนี้จะนำเข้าสู่ที่ประชุมของครม.นะครับผมซึ่งถ้าหากมีการกำหนดออกมาวันกำหนดออกมาเมื่ออย่างแน่นอนแล้วนะครับผมก็จะรีบมาทำข่าวให้ทราบอีกครั้งนะครับผมท่านผู้ชมครับและก็มีข่าวดีอีกก็คือจากการให้สัมภาษณ์นะครับว่าตอนนี้มีการล็อกดาวน์เพิ่มเข้ามาแล้วนะครับเป็น 29 จังหวัดใช่ไหมครับผมโดยก็จะมีการหารือและก็มีการอนุมัติการเยียวยาเพิ่มเติมนะครับทั้งประกันสังคมมาตรา 33 39 แล้วก็ 40 นะครับในผู้ที่อยู่ 9 กิจการด้วยกันท่านผู้ชมก็จะมีการเยียวยา ครอบคลุมให้ครบ 29 จังหวัดนะครับอีก 1 เดือนท่านผู้ชมก็คือคนที่ได้ 13 จังหวัดเดิมนะครับอาจจะได้เพิ่มอีก 1 เดือนเป็น 2 เดือนนะครับผมอันนี้คือที่ผมได้อ่านข่าวมาเบื้องต้นเนาะแต่ว่าคนที่เพิ่มเข้ามาเป็น 29 จังหวัดเพิ่มเข้ามาอีกนั้นก็จะได้ 1 เดือนนะครับผมโดยเบื้องต้นก็คือล่าสุดออกมาแล้วเนาะก็คือมาตรา 39 มาตรา 40 ใน 13 จังหวัดได้รับเงินเยียวยาประมาณวันที่ 24 สิงหาคม 64 นะครับแล้วก็ส่วนมาตรา 33 นั้นได้รับเงินเยียวยาอันนี้กำหนดออกมาแน่นอนแล้วก็คือ ผู้ที่อยู่ 10 จังหวัดเดิมนะครับ 10 จังหวัดพื้นที่สีแดงเข้มเดิมมาตรา 33 ได้รับเงินนะครับเริ่มวันที่ 4 วันที่ 5 วันที่ 6 สิงหาคมครับส่วนอีก 3 จังหวัดที่เพิ่มเข้ามาอันใหม่นะครับผมก็จะได้รับวันที่ 9 สิงหาคม 64 ครับผมส่วนที่เพิ่มเข้ามาอีก 29 จังหวัดนั้นเดี๋ยวคาดว่าจะมีการเข้าที่ประชุมครม.แล้วก็มีการกำหนดออกมาอีกครั้งนะครับผมโอเคท่านผู้ชมสำหรับการแจ้งข่าว ข่าวดีนะครับสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 39 มาตรา 40 ที่จะมีการจ่ายเงินเยียวยา 5,000 บาทล็อตแรกนะครับท่านผู้ชมคาดว่าจะมีการจ่ายเงินวันที่ 24 สิงหาคม 64 ครับและถ้าหากมีการเข้ามติที่ประชุมของครม.คาดว่าเข้าวันที่ เข้าประชุมวันที่นะครับ 10 สิงหาคม 64 หากมีความคืบหน้าอย่างไร ผมจะรีบมารายงานให้ทราบนะครับผมเบื้องต้นก็ต้องฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ไว้นะครับผมถ้าจะไม่พลาดข่าวสารดีๆสิ่งดีๆจากช่อง Mainy Channel ครับท่านผู้ชมครับสำหรับแหล่งข่าวนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับของแหล่งข่าวในคลิปนี้นะครับผมก็คลิกเข้าไปดูกันได้ท่านผู้ชม ไม่ใช่ข่าวลวงเนาะเป็นข่าวที่น่าเชื่อถือได้ก็คือ PPTV ช่อง 36 ให้ได้รับการสัมภาษณ์จากคุณสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานครับผมอันนี้น่าเชื่อถือได้ครับระดับหนึ่งเลยทีเดียวท่านผู้ชมลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้กับผม Mainy Channel ครับสวัสดีครับ หากท่านคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีๆสิ่งดีๆจากช่อง Mainy Channel ด้วยนะครับ